สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่องเจ็ด และ บริษัท Kantana เต็มใจเสนอ คดีเด็ด
คดีนี้ไปดูการระงับเหตุที่รู้แล้วหนาว
ผมร้อยตำรวจโทฉลองศิลาย้อยรองสารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจนครบาลคลองตันนะครับมีตำรวจสายสืบนะครับนอกเครื่องแบบเขาก็แวะมา
พี่คนนี้เป็นตำรวจสายสืบครับปวดท้องหนักเลยครับหนักอย่างแรงซะด้วยครับมาถึงก็ซ่วมเลยครับซ่วม
อ้าวใครมาทิ้งปืนไว้บนโรงพักวะเนี่ยโอ้โหถ้าเกิดปืนลั่นเนี่ยมีเรื่องกันพอดีทำไมไม่ถอดลูกออกซะก่อนวะเนี่ย
เออก็จริงปลอดภัยไว้ก่อนดีกว่าครับวางปืนทั้งลูกไว้โล่งๆอย่างเงี้ย
ฮะเหตุของคุณสี่วัยรุ่นตีกันให้ไประงับเหตุโอเคไปเดี๋ยวนี้
เอาเอาเอามีเหตุวัยรุ่นตีกันวะเฮ้ยเฮ้ยให้ปืนปืนปืนไม่มีลูกให้ลูกอยู่นี่ อะไรเนี่ยเฮ้ย โอ้ยโอ้โหมันตีกันยับเลยครับอาวุธครบเลยครับโอ้โหโอ้ยมันจะยิงกันด้วยครับปืนปากกาครับปืนปากกากันแล้วครับ
เฮ้ยหยุด นี่ตำรวจ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ปืนไม่มีลูกพี่พี่ตายตายมันยิงสวนเราแน่เลยครับเนี่ย
วางอาวุธลง
อ่ะ อ้าว
วางสิเว้ย
ไม่มีลูกอ้าวอ้าวมันยอมมันยอม
นอนคว่ำลงแล้ว
เฮ้ยมันว่าง่ายซะงี้เลยโอ้โหเฮ้ยปรับวัยรุ่นได้ทั้งกลุ่มคนเดียวเลยอ่ะโอ้
นิ่งๆนิ่งๆ
เท่อะแต่ปืนอะ
โอ้ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเอ็งอย่างเท่เลยว่ะ
อ่าแน่นอนอยู่แล้วครับพี่
เฮ้ย
ปืนอะ
แต่เอ็งรู้อะไรไหม
อะไรพี่
ลูกปืนแกอยู่นี่
ฮะฮะฮะ
เฮ้ยเฮ้ยตกใจเบาๆจะตกใจทำไมตอนนี้เล่าเดี๋ยวหายเท่หมดเลยโชคดีเท่าไหร่แล้วเนี่ยวัยรุ่นเนี่ยมันเกิดหัวอ่อนกระทันหันถ้ามันสู้หรือไปเจอโจรจังๆเข้าตอนยิงไปแล้วแชะแชะเงี้ยโอ้โหไม่อยากจะคิดเลยเชียวจากเท่ๆจะเป็นเท่งทึงเอานะพี่
ถอดกุญแจมือปืนเปิดมาวางบนโต๊ะไปเข้าห้องน้ำผมเข้ามาผมไม่เห็นห้องนี้มันคนเข้าคนออกไม่รู้ใครเป็นใครไอเราก็เป็นห่วงมันก็เลยถอดแมกกาซีนลูกออกมาวางวางไว้ข้างปืนมันนั่นแหละแล้วก็เดินออกไปข้างนอกพอกลับมาอีกทีปืนเปิดอะไรมันก็ไปหมดแล้วยังมีแมกกาซีนวางอยู่บนโต๊ะสักพักนึงมันไประงับเหตุวัยรุ่นตีกันมีอาวุธดีนะเนี่ยโชคดีนะเป็นระงับเหตุแค่วัยรุ่นมันตีกันถ้าเป็นเจอกรณีชิงทรัพย์วิ่งราวทรัพย์ปล้นทรัพย์ ตายกว่าแล้วเนี่ยนี่ลูกปืนอยู่นี่อ้าวใครถอนผมเนี่ยก็พี่ไงพี่ถอดได้เองไง
พี่ตำรวจไม่มีดวงตายโหงแน่นอน ผมฟันธงให้เลย
ขอขอบคุณร้อยตำรวจโทฉลองศิลาย้อยรองสารวัตรป้องกันปราบปรามสน.คลองตันเจ้าของเรื่องปืนไม่มีลูก